รายการคุยกับท็อปโดยท็อป ศราวุธ พลอยประดับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 14 นาฬิกาที่นี่ ท่านผู้ชมครับจากปรากฏการณ์เรื่องของรถแห่นะครับที่ถือว่าเป็นความบันเทิงอีกแบบหนึ่งในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเวลาเราจะเห็นได้ว่ามีงานบวชงานแต่งงานเฉลิมฉลองอะไรก็ตามแต่ หรือว่างานเทศกาลความบันเทิง ก็จะมีการใช้บริการรถแห่นะครับรถแห่เนี่ยมีอยู่ในประเทศไทยของเราเนี่ยสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับประเด็นที่มันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ รถแห่ราคาเช่า 198 บาท โห บางคนบอกว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง งานนี้ครับ สะเทือนวงการแน่นอน เราจะคุยกับผู้จัดการของเจ้าของรถแห่ 198 บาทครับ สวัสดีครับคุณแหลมครับ
สวัสดีครับคุณท็อปครับผม
ครับ
ครับผม
ด้านหลังที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือรถแห่ที่เป็นประเด็นใช่ไหมฮะ
รถแห่เคอร์วิสครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม นี่ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือรถขนาดใหญ่ ถ้าเกิดว่าเรานึกถึงเป็นรถบัสขนาด2ชั้นเลยนะเนี่ย
ครับผมใช่ครับ
นะฮะนี่คุณแหลมเป็นผู้ตำแหน่งคือเป็นผู้จัดการของคนที่ดูแลรถแห่คันนี้
เป็นผู้จัดการเป็นดูแลรถแห่แล้วก็ดูแลทีมงานทุกคนครับที่นักร้องนักดนตรีก็รวมไปทั้งหมดคือผมเป็นผู้จัดการทั้งหมดในส่วนนี้ครับ
ครับคุณแหลมครับผมถามอย่างนี้นิดนึงเผื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ารถแห่มันเป็นให้ความสำราญยังไงครับเวลาเราไปออกงาน
ก็ผมคิดว่ามันเป็นตามยุคนะครับเมื่อก่อนก็มีแห่แต่เป็นการเดินนะครับไม่ว่าจะแห่นาคแห่อะไรก็เป็นการเดินทีนี้เขาประยุกต์มาใส่รถ ตอนเป็น พวกรถเข็นแล้วก็ใส่เครื่องหม้อแบตเตอรี่มีพินตัวเดียวก็เคาะป๊อกป๊อกกันไปคือมองเห็นภาพง่ายๆนะครับ
อ่า
แล้วเข้ามาถึงยุคนี้ก็เอาขึ้นรถ ลองทำรถแห่ใส่รถบรรทุกใส่ลำโพงไป พอจะมาถึงยุคของที่ผมทำก็คือประมาณว่า
อืม
สีสันของรถมันต้องสวยด้วย
อืม
รถมันต้องได้ในการแห่ไปในที่ต่างๆก็คือเจ้าภาพเขาก็จะชอบแบบนี้
ครับ เพราะว่ามันก็จะได้เสียงที่ดังกว่าสมัยก่อน
ครับผม ดัง ดังเสียงมีเสียงดังแล้วก็รถดูแล้วมันสวยงาม
นะครับ
ครับผม
การลงทุนรถแห่แต่ละคันเนี่ยนะผมที่ผมอินเสิร์ตรูปอยู่ตอนนี้นะฮะเรียกว่ารถเนี่ยคันใหญ่เริ่มเทิ่มเลยเป็นรถบรรทุกดีๆรถ10ล้อดีๆนี่เองนะครับการลงทุนจะเป็นเจ้าของธุรกิจรถแห่เนี่ยต้องใช้ตังค์กี่บาทนะคุณแหลม
ใช่ครับ ก็แล้วแต่ขนาดของรถครับถ้าเป็นอย่างรถ10 ล้อคันนี้ที่ผมทำเนี่ยตั้งแต่ต้นตั้งแต่ออกมาเป็นตัวรถยังไม่มีอะไรเลยนี่คือ ไอ้รถเฉพาะตัวรถมันก็2 ล้านแล้วครับ2 ล้าน
2 ล้าน
2 ล้านกว่าครับ
ครับแล้วเอามาตกแต่งเรื่องของสีสันอีกเท่าไหร่ฮะ
แล้วก็ body เฉพาะ body โครงสร้างก็อยู่ที่700,000 750,000ยังไม่รวมการทำกราฟิกหรือว่าลาย
อืม
paint ต่างๆนะครับตามตัวรถที่เห็นนะครับ
อืม อ่าอ่า
เนี่ยตามตัวรถที่เห็นยังไม่รวมนะก็ค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มไปอีก
ครับ
อยู่ที่ว่าเราต้องการรูปแบบไหน
อืมอันนี้ยังไม่รวมเครื่องเสียงที่จะเอาใส่ลงไปในรถแห่อีก
ครับผม ยังครับ ยังครับเฉพาะเครื่องปั่นถ้าเราเล่นตัวใหม่แล้วก็คือ หลักล้าน
โอ
แต่อันนี้เราเล่นมือสองมันก็อยู่ที่4-5
้
แสนนะครับ
อืมนะครับ
เฉพาะเครื่องปั่นแล้วก็มารวมเครื่องเสียงด้วยแล้วก็เพิ่มเติมอีกก็ตกไปทั้งหมดรวมๆแล้วคือ7 ล้านบาท7 ล้านกว่าบาท
เจ็ด 7 ล้านกว่าบาทต่อคันหนึ่ง
ต่อคันหนึ่งครับ
โอ้สมมุติผมอยากจะทำบ้างผมก็ต้องมีประมาณเงินประมาณ7 ล้านเพื่อที่จะไปเป็นเจ้าของรถแห่อย่างที่ได้เห็นในภาพขณะนี้
ใช่ครับ ครับตามขนาดครับตามขนาดใช่
ตามขนาดนะครับ
ครับผม
ขนาดของรถแห่เนี่ยมันมีขนาดเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ไหม
มีครับ ใหญ่กว่านี้ยังไม่เห็นใครทำแต่เห็นมีโครงการกันอยู่แต่ว่าการจะเข้าไปแห่แต่ละหมู่บ้านเนี่ยคือรถใหญ่มัน
อืม
ที่มันแคบบางสถานที่มันแคบ
อืม
แล้วจะโดนต้นไม้กิ่งไม้ต่างๆอะไรแล้วก็ทางมันแคบอย่างนี้มันก็มีแล้วก็แล้วแต่ขนาดว่ารถจะ
อ่า
เจ้าภาพต้องการแบบไหนถ้าเราไปไม่ได้เราเข้าไปในซอกในซอยไม่ได้เราก็หยุดแค่เอาเฉพาะเส้นใหญ่อย่างเงี้ยครับ
อืมนะครับอ่ะ
แล้ว
อันนี้คือการลงทุนนะประมาณ7 ล้านบาทเราก็จะได้รถแห่หนึ่งคันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีนักดนตรีมีนักร้องนะครับแต่นี้ถ้าเกิดว่าหลายๆคนมองเนี่ยนะครับนักดนตรีนักร้องเนี่ยเขาจะอยู่เล่นกันอยู่ในรถถูกไหม
ครับ ในรถครับ
เขาอยู่ในรถแต่เป็นการเล่นสด
เพราะมันต้องเคลื่อนที่ ครับเล่นสดครับ
อืมเราจะได้เห็นนักดนตรีเราจะได้เห็นนักร้องไหม
นักดนตรีนักร้องส่วนมากเขาจะไม่ค่อยได้เห็นครับถ้าผมดูแล้วไม่ค่อยได้เห็นนอกจากว่าเขาจะตั้งใจดูจริงๆว่านั่นคือดนตรีเล่นกันอยู่
อืม
ส่วนมากแล้วคือไปเขาจะเต้นกันมากกว่าที่จะมาดูนักร้อง
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นครับมันไม่เหมือนหน้าเวทีที่
คือเราเล่นสด
จะมันไม่เหมือนหน้าเวทีที่เราเคยร้องคนจะดูนักร้องประมาณนั้นครับ
อืมท่านคุณแหลมครับโอเคเราก็เลยรู้โครงสร้างแล้วว่ามันต้องใช้ทั้ง เงินทำรถแล้วก็ต้องไปจ้างวงดนตรีทีนี้วงดนตรีที่เล่นอยู่ในคันของคุณแหลมเนี่ยคือวงประจำเลยไหมฮะ
ครับ ประจำครับคือซ้อมอยู่ที่นี่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่รถเริ่มเข้ามาตอนแรกก็ยังเป็น จ้างนักดนตรีเข้ามา
อืม
ทีนี้เรามาซ้อมจริงซ้อมจังซ้อมก็หลังจากที่รถออกมามันติดอะไรนะโควิดพอดี
โควิดอ่า
เราก็เลย กักตัวเองไว้ในค่ายในที่ทำงานของเรานี่
อืม
ไม่มีใครเข้าไม่มีใครออกก็คือมันก็ซ้อมกันเลย
ก็ซ้อมกันในช่วงโควิดก็ได้โอ้โหต่อเพลงกันเพียบว่างั้นเถอะ
ครับผมใช่
อืมนะครับ แล้วก็คือหมายความว่ารถแห่คันนี้เอาตรงๆนะครับออกมาทำเสร็จปั๊บกำลังจะเซ็ตออกรับงานติดโควิดพอดีถูกไหม
ติดโควิดพอดีครับผมใช่ครับ
ก็เลยยังไม่ได้ออกไปสำแดงเดชตามที่ต่างๆอืมนะครับ
ยังไม่ได้ไปออกใช่ครับผมใช่ครับ ก็มีงานที่ว่า ก็รับอยู่รับเสร็จเขาก็ยกเลิกเพราะว่ามันติดโควิดแล้วก็ไปได้ไม่กี่งานเราก็ต้องจอดเลยครับ
อืม ก็ต้องจอดเลยในช่วงโควิดเป็นว่า3-4 เดือนเนี่ยแทบจะไม่ได้ล้อหมุนเลยจากตรงนี้
ไม่ได้ล้อหมุนเลยครับก็อยู่แต่ในค่ายซ้อมกันอยู่ในค่าย
อืม ครับ
ไม่ได้ไปไหน
อืมเพลงที่เขาเอามาเล่นในการแห่กันไปเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาเล่นเพลงอะไรกันฮะ
เขาจะเล่นส่วนมากถ้าแฟนคลับจริงๆเขาชอบวาไรตี้นะครับพวกรถเพลงทั่วไปที่ตามกระแสนะครับเพลงตามกระแส
อืม อ๋อ
ก็ยังมีบางเจ้าภาพก็ชอบหมอลองลูกทุ่งก็มีเรามีทุกอย่างนะครับลูกทุ่งภาคกลางเราก็ร้องกัน
อ่า อ๋อก็แล้วแต่เจ้าภาพเขาอยากจะได้ยินแบบไหนเขาก็เราก็จัดไปตามใจ
ครับผม ครับผม ใช่ครับผม
อ๋อทำนองนี้นะครับนะ
ครับผม
ตอนนี้โอเคเราก็นึกถึงสมมติเป็นงานบวชแล้วกันงานบวชเราก็จะเห็นแบบอย่างเงี้ยสมัยก่อนเราก็ต้องแบบว่าจะแห่นาคแห่อะไรเราก็ต้องเอาเครื่องเสียงแล้วก็เข็นกันไปใช่ไหมเข็นบ้างใส่มอเตอร์ไซค์บ้างพ่วงข้างบ้างแต่ว่าเดี๋ยวนี้มาเป็นรถแบบนี้แล้วโอ้โหเสียงมันก็ต้องตุ้ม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 อย่างนี้เลย
งานบวช ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ่า ส่วนใหญ่เวลาคนเนี่ยเขาจะเดินตามรถหรือว่าเขานำรถ
ส่วนมากเขาแล้วแต่ส่วนมากจะนำนะครับถ้าเป็นเจ้าภาพเขาจะนำมากกว่าแล้วก็พวกตามก็ตามไปคือพวกสนุกอีกกลุ่มหนึ่งก็จะตามหลังรถไป
อืม ตามรถไปแต่ว่าไม่ว่าจะเต้นหน้าเต้นหลังรับรองว่าได้ยินความชัดเจนแน่นอน
ครับผม ครับผมใช่ครับ
อืม มันก็จะมีความสนุกสนานหรรษาแบบเต็มเหนียวเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่ะ เข้าประเด็นเลยครับคุณแหลมครับตอนนี้ประเด็นเนี่ยมันมีแบบว่าปรากฏการณ์เรื่องของราคาเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณแหลมบอกว่ารถแห่คันนี้
ครับ
จัดโปรพิเศษ198 บาท ยังไงฮะช่วยขยายความหน่อยผมงงในการจ้างเนี่ย
ครับผม คือ รถเรานะครับ ตอนแรกเราก็ซ้อมกันอยู่ในค่ายนะครับไม่ได้ไปไหนมาไหนนะครับเพราะ
อืม
ว่ามันติดโควิดหนึ่งละสองแล้วทางการเขาก็ยังไม่ให้ไปไหนนะครับหรือว่าให้รับงานอะไรซะเต็มที่นะครับตอนนั้นพอแต่เขาเปิดเฟสผม
อ่า อืม
ไม่รู้เฟสแล้วหนึ่งสองสามนี้เนี่ยเขาเปิดเสร็จบางที่ก็เล่นได้บางที่ก็เล่นไม่ได้
อืม อืม
นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ผมอยู่คือเล่นไม่ได้นะครับแต่ ก็เลยลองมาจัดโปรโมชั่นที่ใครจะมี ศักยภาพหรืออะไรที่ในการจะไปขอใช้เสียงได้ ผมก็เลยว่าในเมื่อเราซ้อมอยู่แล้วเนี่ยเราจัดโปรมาได้ไหม
อืม อืม
เราทำโปรนี้ขึ้นมาได้ไหมเผื่อมันจะมีพูดง่ายว่าลูกบ้าง่ายๆเล่นๆกันก็คือลูกบ้าเผื่อจะได้ว่าใครจะไปขอใช้เสียงได้เราจะไปให้ในระยะทาง39กิโลเมตรไม่เกินนี้ไม่เกินจากรัศมีสำนักงาน
อืม อืม39 กิโลเมตร
แล้วทีนี้ ครับผม
อืม
พอดีรอยต่อผมก็อยู่เขตมีอำเภอบ้านม่วงติดสกลอำเภอสว่างแดนดินเพราะว่าอำเภอบ้านดุงมันเขตรอยต่อพอดีครับ
อืม
ทีนี้ก็มีคนแล้วพอเราจัดโปรไปก็โอ้โหโทรศัพท์กระหึ่มเลยครับผมรับสายแบบไม่เลย
ไม่เลยนะฮะ
ครับไม่เลยครับเหตุ
ส่วนใหญ่ก็จะรับงานแถวๆละแวกอุดร
ส่วนมากรับตามหลักถ้าไม่มีโปรผมก็รับปกติคือรับทั่วอีสานทั่วที่เขาจ้างอยู่แล้วทีนี้เราจัดโปรมานี่คือมันไปไหนไม่ได้มันไปไหนไม่ได้เราก็ซ้อมกันในเมื่อเราซ้อมกันก็ลองจัดโปรมาก็จัดไป
อืม อืม
โปร198เสร็จแล้วก็ โพสต์ออกไปก็มีคนโทรมาบอกว่าผมขอใช้เสียงได้ยังไงก็เลยแล้วแต่ครับใครจะขอเสียงยังไงเจ้าภาพต้องการไปงานอะไรครับแค่198 บาทมีจริงไหมมันจริงหรือเปล่าหลอกลวงกันไหมอะไรผมบอกจริงครับถ้าใครขอใช้เสียงได้มาหาผมที่สำนักงานแล้วมาเซ็นสัญญากันแค่198
เออ
บาทผมไปให้แต่มีข้อแม้คือต้องขออนุญาตจาก
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายปกครองต่างๆว่าให้ขออนุญาตใช้เสียงได้
อ๋อ
ผมก็จะไปให้แค่ราคา198
ครับ
บาทนะครับ
อืมนะครับหมายความว่าเจ้าภาพเนี่ยจะต้องไปขออนุญาตการใช้เสียงเพราะว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยรถแบบนี้การใช้เสียงแบบนี้ที่มันจะต้องเคลื่อนกันไปตรงถนนไหนตรงอบตไหนคุณจะต้องไปขออนุญาตกับทางหน่วยงานที่อนุญาตการใช้เสียง
ครับ ครับ ใช่ครับผม
อืมซึ่งคือหน่วยงานไหนฮะ
ผมเริ่มต้นก็ต้องคือขอผู้นำหมู่บ้านคือผู้ใหญ่บ้าน
อืม
แล้วก็ไปที่กำนัน
อืม
ตำรวจแล้วก็ไปที่อำเภอครับ
อ๋อไปที่อำเภอ
คือต้องขอท้องถิ่นครับผมต้องขอให้ได้ก่อนครับ
อ่า ครับถ้าเกิดว่าเขาอนุมัติสามารถที่จะ ใช้เสียงได้ด้วยอะไรก็ตามแต่เนื่องจากอาจจะเป็นงานแบบนี้นะครับก็คือพอได้เสร็จปั๊บนะครับก็จะเลย
ครับ ครับ
เราก็จะไปให้ในราคา198 บาทแต่ว่า
ครับ ครับผม
จะต้องไม่เกิน39กิโลเมตร
ใช่ครับผม
อืมจากที่ค่ายเนี่ยนะ
จากสำนักงานใช่ครับใช่ครับ
จากสำนักงานเนี่ยไปไม่เกิน39แล้วถ้าเกิดว่ามันเกินล่ะฮะ
มันเกินเราจะคิดในราคา ปกติครับ 15,000 บาท
15,000 บาท
ครับผม
15,000 บาทระยะเวลาสมมุติว่าตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงถึงราคาเนี้ยราคาเต็มเนี่ย
เหมือนกันครับเหมือนกันกับ198 บาทเลยครับ3 ชั่วโมงเท่ากัน
อืม3 ชั่วโมงก็เล่นกันเต็มที่เต้นกันเต็มที่3
ครับ
ชั่วโมง
3 ชั่วโมงตามหลักของปกติทั่วไปของรถแห่คือ1 3 ชั่วโมงถ้าเลย3 ชั่วโมงผมจะคิดชั่วโมงละ 5,000 บาท
5,000 บาทเผื่อเจ้าภาพติดลม
ครับผม ติดลมครับ 5,000 บาท
อืมส่วนใหญ่คนที่ใช้บริการรถแห่เนี่ยเขาจะเป็นงานอะไรฮะ
ครับผม มันจะเป็นงานบวชนะครับงานบวชงานประเพณีต่างๆของทุกคนนี่ล่าสุดก็เป็นงานแก้บนอย่างเงี้ยคนเขาถูกหวยอย่างเงี้ยเขาถูกหวยเยอะเขาก็ไปแก้เขาก็ไปบนไว้จะหารถแห่บางคนยังบนว่าจะได้รถแห่คันนี้ขอให้ได้มาก็ได้ไปจริงก็ยังมีครับ
ฮะ ฮะ อ๋อเหรอฮะเออ
ถึงขนาดบนเลยว่าอยากได้รถแห่คันนี้
อืม
ผมก็ยังงง
ก็ได้มาจริงๆก็ได้มีโอกาสได้ไปจริง
ก็ได้มาจริงๆ ไปจริงเขาก็ไปแก้บนครับเอาหัวหมูไปแก้บนเลยครับว่ามาได้จริงๆขอได้จริงๆ
ๆอ๋อ ครับก็คือ
ขอใช้เสียงได้แล้วก็
เราก็ไปตามที่เขาจ้างนะเพราะว่าเขาก็ไปบนมาก็เป็นเรื่องของเขานะมีหัวหมูมีอะไรไหมเราก็เอารถแห่คันนี้ไปเล่นกันตุ้ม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 เลย
ใช่ครับ ครับครับผม ครับใช่ครับใช่ครับผม
อืมนะครับ
แต่ต้องขอการใช้เสียงอย่างถูกต้องนะครับ
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่ทางเจ้าภาพเนี่ยจะต้องดำเนินการเอง
ใช่ครับผม
โปรที่ว่านี้นะครับมีบางคนก็บอกว่าโอ้ยคุณแหลมคุณมาทำอย่างเงี้ยเนี่ยเสียระบบกันทั้งระบบเลยตายละพังพินาศหมดแล้วเจ้าอื่นเขาจะทำมาหากินกันยังไงเนี่ยคุณแหลม
ครับ ผมว่าผลกระทบมันไม่มีครับเพราะว่าหนึ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ยปกติมันไม่มีงานอยู่แล้วครับมันไม่มีงานไม่มีใครช่วงเนี้ยมันแทบจะไม่มีใครมีงานครับก็ว่าได้เลยว่าไม่มีงานเพราะผลกระทบจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่รถแห่เคอร์วิกครับมันเป็นจากส่วนอื่นมากกว่าครับมันเป็นจากเรื่องราวของหนึ่งเราติดโควิดมาอยู่แล้ว
อืม อืม อ่า
ทีนี้พอเรามาจัดโปรเล่นอย่างนี้มันเหมือนกับไปกระทบคนนั้นคนนี้ระยะ39กิโลผมว่าคิดว่าไม่กระทบใครแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์จะจัดแบบนี้ได้เหมือนผมเหมือนกัน
อืม
แต่เพียงแต่ว่าผมมันเป็นคันแรกที่กล้าแบบนี้เพราะยังไงเสียผมก็ต้องค่าใช้จ่ายผมจ่ายอยู่ทุกวันให้นักดนตรีให้นักร้องมันก็จ่ายอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
อืม อ๋อ
วันนี้ถ้าไม่เล่นผมก็ต้องจ่ายเขาอยู่แล้วเพราะเขาอยู่ประจำ
อืม
ถ้าเราจ่ายประจำอย่างนั้นถ้ามันมีงานข้างนอกเราไปซ้อมไหมซ้อมแบบเสมือนจริงแล้วผมก็เลยจัดโปรนี้ขึ้นมา
อ๋อ อืม
ให้มันเหมือนว่าเราไปซ้อมในสถานที่จริงๆซ้อมจริงกัน
คือ อ๋อ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้198
ครับผม
บาทเนี่ยคุณไม่ได้อะไรอยู่แล้วล่ะคือแค่
ไม่ได้ครับไม่ได้
ลดเคลื่อนออกไป10 กิโลนี่ค่าน้ำมันก็ไปแล้ว198เนี่ย
คือเคลื่อนไปไม่ถึง2 เมตรครับ หมดแล้วครับ198 บาทนะครับผม
หมด หมดแล้วนะ
ประมาณนั้นหมดแล้ว
เออนะครับก็แสดงว่าเจ้ารถแห่ที่อยู่ในแอเรียประมาณ39กิโลเมตรตรงจากค่ายจากบริษัทเนี่ยมีคู่แข่งไหมหรือว่าเจ้าอื่นที่เป็นทำรถแห่เหมือนกัน
ครับ ครับ เขาก็มีอยู่ครับระยะในละแวก39กิโลผมก็น่าว่าในบ้านดุงน่าจะมีอยู่คัน2คันครับแต่ เขาก็ไม่ได้มาทำโปรโมทอะไรแบบนี้เขาไม่ได้มาซ้อมเหมือนผมอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับถ้ามองไปในจุดนั้นแต่ผมก็ไม่อยากไปกล่าวถึงของใครครับเพราะว่ามันอยู่ที่มันอยู่ที่งานครับมันอยู่ที่ว่าเรานำเสนองานหรือว่า
อืม อ่าอ่า
จัดโปรขึ้นมานี่เพื่อรถเราจะได้มีคนรู้จักเพราะมันเป็นน้องใหม่รถผมมันเป็นน้องใหม่อยากให้ใครรู้จักนะครับว่ามีรถแห่เคอร์วิกที่นี่บางคนยังไม่รู้เลยครับว่าอยู่อุดรเหรออยู่บ้านดุงเหรอเขาอยู่บ้านดุงมาเขาไม่เคยเจอรถแบบนี้เลยทำไมมันสวยอย่างเงี้ยโอเคครับนั่นคือคำชมเขายังไม่รู้จักว่ารถแห่เคอร์วิกอยู่ที่อุดรหรืออยู่ที่บ้านดุงเลยเขารู้แต่รถแห่คันอื่นเพราะผมมาออกมามันติดโควิดพอดี
อืม อ๋อ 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 เราก็อยากจะเอา198 บาทเนี่ยเป็นกลยุทธ์ในการโปรโมทรถแห่เคอร์วิทใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ครับผมครับผม
อืมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดูอยู่ดูรายการของผมอยู่ตอนนี้แล้วก็อยากจะใช้บริการเนี่ยต้องเข้าไปที่ Facebook อะไรฮะ
รถแห่เคอร์วิกครับผม
รถแห่คือวิทย์นะฮะคือแล้วก็วิทย์เลยนะ
ครับผม ครับผมเคอร์วิก
อุดรธานี
อยู่ดอนครับรถสีเหลือง
อืมเป็นรถสีเหลืองอย่างที่ได้เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะฮะนี่คือของจริงเลย
ครับผม ครับผม
คุณแหลมครับช่วยพาไปดูใกล้ๆหน่อยนะผมอยากไปดู
ครับ เออ
อยากไปแบบไปสัมผัสมันหน่อยอ่ะคือผมเคยเห็นรถแห่แต่ว่ามันไม่ได้สวยเท่ากับของคุณเนี่ยจริง
ได้ครับ ครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ๆจริงๆจริงๆ
ได้ครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับผมก็ไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวผมกลับกล้องได้ป่ะเนี่ย
เออ กลับกล้องครับกลับกล้องเลยฮะกลับกล้องแล้วพาเราเดินไปดูหน่อยแฟนๆจะได้เห็นว่ารถแห่จริงๆข้างในเนี่ยมันมีไปข้างนอกมันเป็นยังไงข้างในมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
น่าจะได้เนาะ
อ่า
ครับผมนี่ครับ คุณท็อปดูนะครับ
ฮะ
นี่เราทำรถมาอย่างนี้ครับ
โห
การตกแต่งต่างๆนะครับการ paint นะครับลาย paint ก็ใช้ การ paint ต่างๆเป็นรถแห่
อืม
เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนครับ
เออเออเออ
ข้างบนนี้ครับนี่ก็ power ต่างๆนี่ก็คือ ชุดไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด
อ๋อมีไลฟ์สดด้วยเหรอฮะ
ให้ มีไลฟ์สดครับมีไลฟ์สดมีกล้อง Steadicam เดินรอบรถตามเจ้าภาพหรือว่ามีโดรนนะครับโดรนในการ
อ๋อ
ชมเบื้องสูงครับข้างบนให้ดูด้วยนะครับต่างๆนะครับ
เออ อ๋อแสดงว่านี่คือไม่ได้รับแค่งานแค่รถอย่างเดียวคือถ้าเจ้าภาพอยากจะไลฟ์สดงานบวชลูกชายก็บริการด้วย
ประมาณนั้น ครับ เราไลฟ์ให้ใช่ครับมีขอด้วยแล้วผมก็จะไลฟ์ให้นะครับต่างๆนะครับตอนนี้
อ๋อโอ้ นี่แล้วก็ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งใช่ไหม
ประมาณนั้น ครับอีกชั้นหนึ่ง
อืมอีกชั้นหนึ่งอันนี้เป็นชั้นที่แสดงเป็นชั้นของนักแสดงแล้ว
ชั้นที่ชาบของนักแสดงตอนนี้ผมเปิดไฟนิดนึงนะครับ
อืม
เปิดไฟให้ดูนะครับนิดนึง
โอ้แสดงว่ามันจะมีความสว่างไสวัยเหมือนไฟ
ครับผมมีหมด
แสงเสียง
นะครับประมาณนี้ครับอันนี้ตอนนี้มันอาจจะ
อืม
เปลี่ยนลุคใหม่ครับกำลังจะเปลี่ยนลุคใหม่ข้างให้ในมันดูสดใสนะครับเนี่ยคืออุปกรณ์ต่างๆมี
อืม อ๋อเขาก็เล่นกันตรงนี้เลย
ครับเรื่องกันตรงนี้ปูพรมอะไรต่างๆก็ผมก็จะทำปูพรมกันหมดแล้วก็เนี่ยบันไดโซนขึ้นมา
อ๋อแล้วเวลาคนที่เขาเต้นอยู่แล้วเขาอยากจะขอเพลงเขาทำไงฮะ
เขาก็จะส่งเขาเขียนกระดาษขึ้นมาครับเขียนกระดาษขึ้นมาเนี่ยส่งมาทาง มันจะมีไอ้คนไลฟ์สดอยู่ตรงนี้เขาก็ยื่นให้กันถ้าขอมา
อ๋อ อ๋อ
นะครับนี่ก็เป็นระบบ power ต่างๆครับเนี่ย
อืมแสดงว่ามันจะต้องมีเครื่องปั่นไฟของมันต่างหากใช่ไหมเนี่ย
ต่างๆแล้วก็ power ใช่ครับนี่ผมก็จะให้ชมพอดีนี่ก็คือขยายต่างๆนะครับ
โอ
ขยาย้ต่างๆนี่คือเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟตัวใหญ่
เออเออเออ โอ้โห
นะครับอยู่ที่รถนะครับ
ต้องใส่ลงไปในนี้เลยนะฮะ
อยู่ที่รถแล้วก็
อื
รถนี้ก็ต้องเปิดปีกได้นะครับเปิดปีกให้บางทีเรามี air condition อยู่3ตัวนะครับ
ฮะ
air condition อยู่3ตัวก็อยู่ข้างล่างด้านล่างครับประมาณนี้
อืม
แอร์ก็อยู่ข้างล่างประมาณนี้นะครับผม
อืม แล้วทำไมต้องเปิดปีกทำไมต้องเปิดปีกด้วยฮะคุณแหลม
และนี่ก็คือส่วนท้ายรถ เผื่อ อยากจอดเล่นอย่างนี้ผมก็ต้องเปิดปีกให้นักดนตรีมองออก มาได้ไม่อึดอัดประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยวมีส่วนร่วมกับ
อ๋อก็คือ เขาก็จะโงกหน้ามาสนุกสนานกับคนได้ด้วย
คนที่เต้นมองไปอย่างนี้ครับผม ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
นี่ครับ
อืมอืม
นี่ครับ
ผู้สวยมากอ่ะ
พอดีมันจอดในร่มมันอาจจะบังหน่อยนิดหน่อยครับผม
โอ้สวยมากสวยมากสวยมาก นะครับ
ครับผม
ธุรกิจรถแห่เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาจริงๆสมมุติว่ามันเป็นช่วงหน้างานผมว่าคุณแหลมก็ต้องศึกษาอะไรบางอย่างมาแล้วว่ามันสามารถที่จะรับงานได้ วันละหลายๆงานถูกไหม
ใช่ครับ แต่ผมก็ประมาณว่าเราต้อง save ตัวเองด้วยถ้าระยะทางมันวิ่งได้2งานผมก็จะวิ่งแต่ถ้าวิ่งงานเดียวผมก็ต้องวิ่งแค่งานเดียวเพราะว่าถ้าผมจะฝืนรถหรือว่าวิ่งเกินเหตุมันก็อาจจะเรารีบร้อนเกินไปความรีบร้อนนี่คืออยากไปให้ทันงานเงี้ย
อืม
รถใหญ่มันไม่เหมือนรถเล็กครับ
อ่า
การ control รถต่างๆเนี่ย มันต้อง มีสติแล้วครอบคลุมเนี่ยก็คือน้ำหนักรถ ก็เยอะเพราะเทียบเท่ากับรถบรรทุกเราวิ่งแบบ เหมือนรถปิกอัพหรือรถเล็ก ที่ศิลปินไปคอนเสิร์ตวิ่งไม่ได้ครับ
อืมเราต้องใช้เวลานะมันอาจจะวิ่งได้แค่ประมาณแบบ
ต้องใช้เวลา
80 90เพื่อความปลอดภัยด้วย
ครับ ตามกฎของขนส่งก็คือ <laughs> ได้แค่80ครับ
ได้แค่80ใช่ไหมรถขนาดนี้เนาะ
ครับผมครับผม
อืม นะครับอ่ะ
ถ้ามากกว่านั้นก็เกิน
นะครับเอาล่ะรถแห่เคอร์วิสครับใครสนใจนะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะฮะที่
ครับผม
Facebook 198 บาทโปรนี้นะครับ จะมีไปอีกแค่ไหนยังไงฮะ
โปรนี้หมดวันที่14ครับจากวันที่7เพราะเราจัดมาระยะสั้นๆนะครับ
อืม
จะไม่ให้กระทบคนอื่นเขาหรือว่ามันแค่การโปรโมทก็ต้องใช้เวลาไม่เยอะแล้วก็ไม่ข้ามเขตไปไกลกว่านี้ถ้าไปไกลกว่านี้มันจะมองไม่ดีแต่นี้เราก็โดนไปเยอะเหมือนกันดราม่าก็โดนไปเยอะ
ครับ
ครับผม
แสดงว่านี่คือโปรสั้นๆนะครับที่อยากจะจัดมาเพื่อที่จะแนะนำเจ้า รถแห่
ครับ
เคอร์วิสนะครับเคอร์วิส
เคอร์วิสครับผมใช่
นะครับก็ต้องใครสนใจก็เข้าไปที่ Facebook ได้ ตอนนี้นะครับเมื่อกี้เห็นบอกว่าโอ้สายร้อนเป็นไฟเลยเพราะว่ามีคนเข้ามา book เข้ามา book นี่คือเขาเอาจริงๆป่ะหรือว่าแค่โทรมาถาม
ครับ คือบางคนก็สอบถามเขาก็รู้รายละเอียดแค่ว่าราคามันจริงไหมตอนแรกก็จริงๆไหมผมบอกว่าจริงครับใช่ผู้จัดการไหมใช่เบอร์นี้ผู้จัดการใช่ไหมรถแห่ใช่ไหมใช่ครับ มันจริงเหรอผมบอกว่าจริงครับจริงเขาอยากได้จังเลยผมอยากได้มางานผมฉันอยากได้มางานฉันทีนี้ผมว่ามันต้องมีข้อแม้คือว่าเจ้าภาพที่จะไปจริงๆอ่ะงานอะไรแล้วก็คือขอใช้เสียงได้ไหมนั่นคือประเด็นสำคัญคือหัวใจมันเลยคือถ้าขอใช้เสียงได้ผมจะออกนอกพื้นที่ก็คือในระยะ39กิโลผมจะไปให้
อืม อืม ครับแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็น โปรปกติเนี่ยนะฮะราคาปกติ15,000 15,000นี่คือทางคุณแหลมเนี่ยจะต้องไปขอดำเนินการเรื่องการใช้เสียงให้กับเจ้าภาพด้วยป่ะฮะ
ไม่ครับคือเจ้าทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าภาพหมดไอ้15,000นี่ผมจัดเฉพาะช่วงเข้าพรรษาครับเผื่อใครมีงานแก้บนงานอะไรที่มันคือมันไม่เข้าพรรษามันไม่ค่อยมีงานอะไรอยู่แล้วครับมันไม่ค่อยมีงานนอกจากว่าจะเป็นงานแก้บนงานที่เขาส่วนตัวอะไรประมาณนี้ครับงานบุญประจำปีอะไรไม่มีแล้วครับ
อ๋อมันเป็นช่วงของเทศกาลของเขาเรียกว่า low season ว่างั้นเถอะ
ครับ ใช่ครับผมแล้ว
อืม
ถ้าเป็นช่วงนอก ฤดูกาลผมก็จะ up ไปอยู่ที่หนึ่งสตาร์ทที่18,000 บาทนะครับถึง 20,000 25,000
18,000 ครับ ตามระยะทางด้วยมะ 18,000นี่คือเริ่มต้น
ตามระยะด้วยครับตาม ครับตามระยะทาง
ใช่ไหม
เริ่มต้นครับแล้วก็ไปบวกไปกลับจากสำนักงานเนี่ยคุณจะเล่นที่ไหนก็ช่างอำเภอจังหวัดไหนผมจะบวกไป20 บาทต่อกิโลไปกลับ
20 บาทต่อกิโลไปกลับแล้วก็บวกกันไปนะครับว่าใกล้ไกลยังไงบ้าง
อ่า ครับผม ครับผมแต่ว่าผมจะตัดให้ตัด70โลออกสมมติว่าระยะทางบ้านคุณ300โลผมจะตัด70กิโลให้เพื่อให้เขาราคาตรงนั้นครับถ้าอยู่ในละแวกนี้70โลไปไม่บวกราคา
อ๋อ อ๋อโอเคสมมุติว่าอยู่ในรัศมี70กิโลเมตรก็คือราคา 18,000นะครับแล้วก็คือรวมทุกสิ่งอย่างเลยทีเดียว
ครับ ครับ ใช่ครับผม
อืมนะครับแม่ธุรกิจนี้น่าสนใจเพราะว่าเป็นธุรกิจที่ให้ความบันเทิงแล้วเราก็ได้เห็นคลิปความสนุกสนานของเหล่าบรรดาคนที่มาร่วมงานเขาเต้นกันแบบไม่เหนื่อยถามจริงๆ3 ชั่วโมงเล่นเนี่ยนักดนตรีเนี่ยมีเหนื่อยบ้างไหม
ครับ ก็ส่วนมากเขาจะชินแล้วครับเขาเหนื่อยบางวันก็เหนื่อยถ้ามันงานต่อเนื่องก็อาจจะเหนื่อยแต่ก็มันเป็นอาชีพนะครับมันเป็นนักดนตรีต้อง เขาชินกับตรงนี้แล้วนะครับ6 ชั่วโมง9 ชั่วโมงเขาเคยยืนหมอลำยังทั้งคืนก็มีครับเคยอยู่กับหมอลำมาหมอลำจนสว่างอย่างเงี้ยเขาก็เคยมาทำแล้วไอ้3
อืม อืม เออ
ชั่วโมงถือว่าไม่นานนะครับสำหรับนักดนตรีในยุคนี้
อืมนะ
ถ้าสำหรับรถแห่นะครับ
เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นเมดเล่อะ
ครับใช่ใช่ครับเมดเล่แหละเขาก็จะมีพักก็เพลงช้าบางครั้ง ตัวชิ้นงานมันไม่ตรงกับที่อาจจะไม่ที่บทไม่ก็ลงไปได้นะครับตอนนี้
อืม
ทีมนักดนตรีของผมก็คือหนึ่งมันมีคีย์บอร์ดอยู่สองกีตาร์สามกลองหนึ่งนะครับกลองหนึ่งแล้วมือกลองสองคนสามารถสับเปลี่ยนกันได้มือแซกอีกหนึ่งคน
อืม อืม อ๋อก็มีนักดนตรี
ครับผม
spare ว่างั้นเถอะ
ครับใช่ครับผม
ครับคุณแหลมก็มีลูกน้องทั้งหมดกี่คนฮะรวมคนขับรถด้วยเนี่ย
รวมคนขับรถด้วยนี่คือไปนี่เกือบผมก็ไม่ได้นับเนาะแต่ว่าคร่าวๆเนี่ยคือ มือสวิตช์มือกล้องเนี่ยสี่คน นักดนตรีนักดนตรีเท่าไหร่ครับ นักดนตรีเท่าไหร่นักดนตรีเท่าไหร่ครับ
กี่คนกี่คน
12,000ครับ
กี่คน
โอ้
ฮะ กี่คนครับ
11ครับ
11 คนครับ
อ๋อนักดนตรี11คนอ่ะ15คนแล้วอ่ะเออ
อันนี้หัวหน้าดนตรีแล้วก็เป็นมือ mix ไปด้วยครับ
อ๋อ
มือ mix ด้วย นักร้องเท่าไหร่ครับนักร้องกี่คนครับ นักร้อง5 คนครับถึง6 คน
โอ้
บางทีผมก็แจมร้องไปด้วย
ฮะ
อันนี้ก็เป็นละครับละที่ร้องคู่กันเมื่อครั้ง
อืม อ๋อสวัสดีคุณระ
ละกับแหลม
อ๋อ
นี่ละกับแหลมอาสยาม
อ๋อนี่ ยังมาทำงานคู่กันอยู่นะ
ที่ เมื่อก่อนก็เคยไป ยังคู่กันครับยังคู่กัน ละ
ยังร้องอยู่ครับ
ยังร้องอยู่ด้วยกันเลยครับร้องอยู่รถแห่ด้วยกันแต่ส่วนมากผมจะขับมากกว่าร้อง
อืม
ผมขับเองครับรถคันนี้ผมขับเอง
อ๋อ อ๋อคุณแหลมเป็นคนขับรถคันนี้เองด้วยเป็นโชเฟอร์เอง
ครับผม
อืม
มั่นใจในตัวเองก็ตัวเองเคยขับ10 ล้อมาก่อนเมื่อสมัยอยู่บ้านครับบ้านผมอยู่หน้าโรงงานมีรถ 10 ล้อบรรทุกอ้อยผมก็เลยขับรถพวกนี้ได้มันก็เลยง่ายๆละก็ร้องไปละก็หัวหน้านักร้องก็ร้องกันไปครับก็มีหลายคนครับ
อืม อ่า อ๋อ โอเคนะเอาล่ะเป็นประเด็นแล้ววันนี้เราก็เคลียร์แล้วนะฮะว่าตกลงแล้วมันเป็นโปรแบบไหนอะไรไงแต่ว่าที่สำคัญคือ198
ครับผม ครับผม ครับ
บาทครับคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นจริงๆมันไม่ใช่แค่ โพสต์เล่นๆหนุกๆหรือว่าเอาแค่เป็นกระแสอะไรเฉยๆแต่ว่าสามารถที่จะจ้างได้รถแห่เคอร์วิกนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับโอเควันนี้ขอบคุณคุณแหลมมากๆนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความกระจ่างในเรื่องนี้กับพวกเราทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ ครับผมขอบคุณคุณท็อปมากครับผม
ครับ ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีคร
ครับ คัรับสวัสดีครับ
บ รายการคุยกับท็อปโดยท็อป ศราวุธ พลอยประดับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 14 นาฬิกาที่นี่
ถ้าดูแล้วชอบเนื้อหาเรื่องราวที่เรานำเสนอในช่อง Why Us นะคะ ช่วยกันกดถูกใจ ใน Facebook ของ Why Us หรือถ้าในช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามกันนะคะ กดค่ะ ชอบกดค่ะ ถูกใจติดตาม ถูกใจติดตาม สนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้บ่อยๆ สม่ำเสมอ ถูกใจติดตาม ถูกใจแล้วก็ติดตามค่ะ